ลูกหลานงานน้องมิว168ลูกหลานงานของทานด้วยถือด้วยเกิด ขออนุญาตนะครับ บั้งไฟพร้อมคนพร้อม ขึ้นสูง ลงสัปดาห์ ทำคะแนนได้หลายทำคะแนนได้เยอะๆน้องมิว168ไปงานจงโชคดี
3 2 1อ้าว
โอ้เครื่องบินมาพอดีเลย คนละเครื่องบิน
หนึ่งจบ
มาเดียว น้องมิว
ตันสายเบส ลางไป ลางฟ้า ลางฟ้า 40ลางไปอีก 42ลางไปอีก 45ลางไปอีก
เครื่องบิน
โอ้ยจะเป็นงามตา
ครับ
สมควรแก่เวลาถึงราคาไว้นะครับ เอาไฟเปิด
มาเบิ่งจากบ้าน จากบ้านกี่โมง
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้ขบวนรถกำลังจะมุ่งหน้าไปที่กทมแล้ว
แซว
เอาแขน
กำลังจะไปห้วยขวาง
ไปครับ
ครับเลยที่เรากำกับกันบ่ต้องไปขึ้นอย่างหลายนะครับ ดูดนมแปดบ้านเลย
ดูดนมแปดบ้านมันดูดเจ้าไหนลูก
กระดังดูดได้แหละ แบบที่ผมเรียนใช่ไหม ร้อยผ่านไป
แบบดูดละดูดใกล้เลยพี่
จ้ะ
มันยังตลอดนะครับ รถระดับเบาๆครับ ทีนี้หัวด้านไหน
หางด้านขวา
หัวด้านซ้าย
อีกาแล้ว
มาหัว เอา มันจะได้ มีเห็ดผัก ไม้ไก่ตีตัวหนึ่งก็บ่ยัง
กับไทยมาเลยมาเลยครับคุณนี่ พูดแล้วเบาเลย
มันเข้าใจกันจะได้เจอข้อ3 4เพิ่นกัน3 6จะได้
ไทยสูง
ครับ ไอ้สีทองกำลังเลยนะครับไอ้สีทองกำลังเล่นครับ แล้วก็น้องกับไป น้องโกป้อง เอาไป สุดยอด ขวาน้ำใจ
เบา วางท่าเดียวเลย วางลมมัน
กับ
ปกติราคาสูงว่ะ
ทำเวลา
อยู่มุมสูงอยู่ต้นดูจากกล่อง
เบื้องต้นของผู้ว่าเรายกแปดบาทกับไปบะหมี่เลขที่เราทำกันนั้นคือเขียวแน่นอน
เขียว
เขียวเป็นแดง
เพราะว่าราคาสูง
หางเสียบหางเสียบหางเสียบ หางเสียบ
เอา
โอ้ยใหญ่เดียวไหม ปากเราสุดยอดเลยเราขู่ข้างนอก เราวิเคราะห์ได้ถือไหม เออ นี่แหละเราว่าบั้งไฟมันนิ่งมันเบาแปรเสียบแบบนี้
60 บาทไป
มันขวางทางเดียวอันตราย
เอาอย่างที่ไปแล้วเขารอดก่อนจะบอก ปลายหางควรปลายหางควร
ขึ้นเลย
ให้ความสนใจนะ
เขาบอกแม่จ่อยได้ยินบ่
มาต่อลง
เบาเบา
มาเนี่ยอยู่เลยนะครับ
หัวเบาหางหนักกว่าเลย
เราเบิ่งบั้งไฟมาหลายบั้งแล้ว
ประสบการณ์
ครับ คือ
หางลง
มันอยากชั่วมันต้องหมุนรอบตัวเองนะ นิ่งแล้วมันโอกาสหางเสียบสูง
มันดึงเอาอันนี้มาไว้ไปกู้กลับมา ปลาขาว
นี่แหละเขาเอิ้นเบาแปรเสียบ มันนิ่งโพด บัดอยู่ข้างเทิงมันล่มมันทรงไงมันก็เลยบ่เสียบ บาดมันลงมาต่ำมันบ่มีลมทางมันหามันเลยลงก่อน
มัน อันนั้นเลยมันหัวมันเบาโพดเลย
ครับยังทำเวลาการจ่าย
โอ้แต่เสียดายแฮะ โอ้เว้าถือครับ ปากแล้ว ขังแฮะ
เอา
335